สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสาระความรู้รอบโลก จากทางช่องของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องของเราจะเอาความรู้เรื่องอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่า รถโรงเรียนทำไมต้องเป็นสีเหลือง เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยดูหนังซีรีส์การ์ตูน หากมีฉากรถโรงเรียนโผล่เข้ามา สีส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเลยคือ สีเหลือง แล้วทำไม เกือบทั่วทั้งโลกถึงใช้สีเหลืองกันล่ะ วันนี้มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ สีเหลืองคือสีที่เห็นเด่นชัดที่สุด หลายคนอาจจะบอกสีแดงหรือเปล่าที่เห็นชัดที่สุด คำตอบคือใช่ แต่ไม่ทั้งหมด สีแดงนั้นถูกใช้เพื่อแสดงสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเรื่องที่อันตรายไปแล้ว สีในตระกูล Advanced Color สีที่สะดุดตามองเห็นง่าย รองลงมาก็คือสีเหลือง นอกจากนี้ สีเหลืองยังสามารถมองเห็นชัด แม้ในเวลาที่ฝนตก หมอกหนา กลางคืน สีเหลืองจะมองเห็นชัดกว่าสีแดง มีรายงานว่าเมื่อเทียบกับสีแดงกับประสาทของคนเรา สามารถตรวจจับสีเหลืองได้ดีกว่าสีแดงราวๆ หนึ่งจุดสองสี่ เท่า ทำให้สีเหลืองกลายเป็นสีประจำรถโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ สีเหลืองที่ใช้ก็จะไม่ใช่สีเหลืองทั่วๆไป แต่จะเป็นสีเหลืองที่ผสมให้ใกล้เคียงกับสีของเนื้อมะม่วง ที่ค้นหาข้อมูลก็มีการอ้างอิงว่า โทนนี้มีผลต่อระยะความยาวคลื่น ที่ทำให้คนเห็นง่ายที่สุด จากนั้นก็จะมีการเพิ่มแถบสะท้อนแสงต่างๆเข้าไป เพื่อให้คนเห็น หรือกรณีประสบอุบัติเหตุ จะทำให้เจ้าหน้าที่ค้นหาได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวอักษรที่ใช้บนรถก็จะเป็นสีดำ เพื่อให้นักเรียนมองง่ายที่สุด เวลารถไปรับในตอนเช้า มาตรฐานนี้ใช้กันเกือบทั่วโลก อย่างในเกาหลีหรือสหรัฐอเมริกา ในหลายๆรัฐก็มีกฎหมายว่า รถโรงเรียนต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้น นอกจากนี้ รถโรงเรียนยังมีระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่ถูกเสริมเข้ามาเพื่อความปลอดภัยมากมาย สรุปแล้วสาเหตุที่รถโรงเรียนต้องใช้สีเหลือง ก็เพราะว่าเห็นง่าย ที่ต้องทำให้เห็นง่าย ก็เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ทางช่องของเรานำมาให้เพื่อนๆได้ชมครั้งนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ